สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อนันดีกะ
น้องจีนอยู่อนุบาลอะไรคะ
อยู่ดูบ้าน
หนึ่งใช่ไหม
เนิน
อ่า หนูชอบอะไรชอบสีอะไรลูก
เที่ยว
ชอบสีอะไร
สีแดง
ชอบสีแดงชอบเล่นอะไรลูก
เป็นสีฟ้า
ชอบเล่นตุ๊กตาเปล่า
ชอบเล่น
แล้วชอบอะไรอีกตุ๊กตาอะไรกระต่ายเหรอ
กระต่าย
กระต่ายสีอะไร
กระต่ายสีเหลือง
สีเหลือง แล้วชอบเล่นอะไรอีก
ชอบเล่นกระต่ายสีชมพู
หรอก็มีกระต่ายเยอะแยะเลยสิ มีกี่ตัวที่บ้านมีกี่ตัว
มีกี่ตัว
มีสี่ตัวชื่ออะไรบ้าง
ชื่อกระต่าย
อ้าวกระต่ายชื่ออะไรบ้างอะหนูตั้งชื่อว่าอะไร
ชื่อกระต่ายค่ะ
ค่ะ จบ